เป็นความทุกข์ท่ามกลางความหวังนะคะ ถึงแม้จะมองว่าการไปโรงเรียนมีความเสี่ยง แต่หลายๆ
ค่ะ
คนก็ยังมองว่าไปโรงเรียนก็อาจจะทำให้เด็กๆ ได้มีทักษะมากกว่าการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านค่ะ ส่วนวันนี้ที่เชียงใหม่อนุญาตให้บางโรงเรียนกลับมาเปิดเรียนได้ตามปกติแล้วนะคะ แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์ค่ะ รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่ เชิญค่ะ
ครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับวันนี้เป็นวันแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เริ่มมีโรงเรียนเปิดทำการเรียนออนไซต์ตามมติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทำการเรียนออนไลน์มานานกว่าสองเดือนครับ ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนพิงครัตจังหวัดเชียงใหม่ทยอยนำบุตรหลานมาส่งเข้าเรียนที่โรงเรียนเป็นวันแรกนะครับหลังเมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่มีมติให้โรงเรียนในจังหวัด สี่สิบเอ็ด แห่งเปิดทำการเรียนการสอนได้ทันทีหากพร้อมครับหลังจากที่เรียนออนไลน์มานานกว่าสองเดือน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีโรงเรียนพิงครัตโรงเรียนเดียวในเขตจังหวัดเชียงใหม่ที่พร้อมเปิดในวันนี้ครับ ซึ่งการพบปะเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองรายนี้หวังให้บุตรของตนเองได้พบเจอนะครับในการมาเรียนที่โรงเรียนหลังต้องเรียนที่บ้านมานานกว่าสองเดือนนะครับทำให้เด็กเกิดความเครียดซึ่งเชื่อมั่นมาตรการการป้องกันของทางโรงเรียนว่าจะดูแลเด็กเป็นอย่างดีครับ
คุณแม่ก็เชื่อในมาตรการของโรงเรียนนะคะ และอีกอย่างเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กการดูแลการเอาใจใส่ของคุณครูแต่ละท่านนะคะ คุณแม่ก็มองเห็นว่าท่านก็มีการจัดการจัดการนะคะ แต่ถ้าหากว่าเสริมนี่คุณแม่ก็ไม่ทราบว่ารัฐบาลนะคะ คือ เอ่อมีจะมีมาตรการการป้องกันอย่างไรได้บ้างนะคะ อันนี้คงต้องฝากถึงค่ะ
โรงเรียนพิงครัตนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนครูสามสิบคนทำให้การดูแลเด็กนักเรียนให้ปฏิบัติตามมาตรการทำได้โดยง่ายครับ ขณะเดียวกันก็มีการขอให้ผู้ปกครองทำแบบสอบถามทุกวันและทุกสัปดาห์นะครับเพื่อป้องกันการนำเชื้อเข้ามาแพร่เด็กในโรงเรียนครับ
เราได้ทำ Google Form ให้ผู้ปกครองสำรวจผู้ปกครองในทุกๆเรื่องที่ทางศูนย์ควบคุมโรคแนะนำเรามาค่ะในก่อนหน้านี้แล้ว ในทุกๆวันและทุกๆสัปดาห์ค่ะและเราก็มีโรงพยาบาลนะคะ ที่เป็นคู่ขนานของเราค่ะที่เราสามารถจะส่งนักเรียนเราเมื่อเราพบว่าเขามีอาการป่วยเป็นไข้ส่งถึงโรงพยาบาลภายในสิบนาทีค่ะ
นางพันนีสหเสวียนนะครับประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนเชียงใหม่เปิดเผยว่า การขอเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากการเรียนออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาสร้างความยากลำบากให้กับผู้ปกครองและเด็กเกิดภาวะเครียดครับซึ่งการเปิดเรียนออนไซต์ทางโรงเรียนต้องมีการประเมินความพร้อมของสถานที่ประเมินชุมชนด้วยนะครับว่ามีการแพร่ระบาดหรือไม่และต้องดูความพร้อมของบุคลากรโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนต้องให้ได้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบของจำนวนบุคลากรในโรงเรียนนะครับ ทั้งนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กิจกรรมหลายๆอย่างจำเป็นต้องงดเว้นและปรับรูปแบบให้เหมาะสมครับ ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน ห้าสิบสี่ คน ทำให้ขณะนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อที่กำลังรักษาตัวอยู่นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนและยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ ครับนอกจาก สี่สิบเอ็ด โรงเรียนที่ได้รับการอนุญาตจากทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับโรงเรียนที่เหลือในจังหวัดเชียงใหม่ยังคงต้องมีการเรียนออนไลน์ต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับหรือว่าจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจากทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ
ขอบคุณคุณปัดค่ะนับว่าเป็นทางเลือกที่พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะว่าจะให้ลูกเรียนออนไลน์ต่อไปแล้วตัวเองก็มีภาระเพิ่มมากขึ้นมีความเครียดเพิ่มมากขึ้นหรือว่าจะให้ลูกไปเรียนที่โรงเรียนแต่ลูกก็มีความเสี่ยงอีกว่าจะเจอกับโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า หรือเปล่าจะติดเชื้อไหมวัคซีนก็ยังไม่ได้นะคะนี่ก็เลยเป็นเสียงสะท้อนที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเก็บข้อมูลมาบางส่วนจากผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่คณะกรรมการโรคติดต่อที่เชียงใหม่เขาให้เปิดเรียนได้ สี่สิบ โรงค่ะ